ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมแบงค์ บุญกวี ก่อนอื่นก็ขอเปลี่ยนภาษาก็แล้วกันนะครับ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็กกกระท่อม ใหญ่แล้วครับ ปีกว่าละ อันนี้เป็นด้านหลังครับ ออกมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาครับ ว่าเขาเจ้าเขาไถเขาปั่นเขาหว่านกันฮอดไสล่ะ เจ้า C7 เฮาก็นอนนาครับ บ่ได้เข้าบ้านนำเขา ช่วงหน้างานก็อาจจะทิ้งไว้นาแหน่ เอากลับบ้านแหน่ เพราะส่วนมากก็จะเฮ็ดแต่ของเจ้าของนะครับ ปีนี้บ่ค่อยได้รับงาน เจ้าของก็เฮ็ดงานประจำแหน่ครับ ก็เลยบ่ได้รับงานทางนอก บ่ได้รับงานทางอื่น จะเน้นแต่งานเจ้าของช่วงนี้ อันนี้ก็อ้ายชายครับ ลาวมาไถไว้ ไถแต่งานที่พอลาวย้ายฝุ่นนะครับ ไอ้ที่เขียวๆ อะ ยังบ่ทันได้ไถเด้อครับ นั่น เพราะยังบ่ทันได้ย้ายฝุ่น มื้อนั้นก็เอาฝุ่นออกครับ เอาขี้งัวขี้ควายออก ใส่ ก็เอาเจ้า C7 ของเฮานี่แหละครับ ลาก อันนี้ก็ปรับทางลงใหม่ อ้ายลาวน่าจะดันดินขึ้นมากบๆ พวกนี้นะ หลุบครับ รถแล่น ฝนตกครับมื้อนั้น ฝนตก ขาลากลงมันก็เลย ทางมันเลยพังยุบ อันนี้ก็นาข้างๆ ครับ เขาหว่านแล้ว ทางนี้ อันนี้ก็กก ไอ้สะเดาครับ ขึ้น ตะกี้ต้นใหญ่มันอยู่นี่ครับ นี่แหละ อยู่กลางคันแท พอดีมันตาย คิดว่าแต่มันจะบ่เกิด อัปเดตครับ มื้อนี้ก็เลิกงานมาค่ำแน่ ช่วงนี้ก็จะพยายามเฮ็ดคลิปให้ FC หรือพี่ๆ น้องๆ ได้รับได้ชมกันนะครับ จะอัปเดตเรื่อยๆ การเคลื่อนไหวของกกกระท่อมก็ตาม ใหญ่แล้วครับ ท่วมหัวแล้ว แม่นประมาณ 2 เมตรแล้วครับ อาจจะย้อนแสงแน่นะครับ มืดๆ แน่ อาจจะย้อนแสงแน่ นี่ครับ เจ้า C7 ของเฮา มื้อนั้นก็ออกงานปั่นครับ โรตารี่แข้วก็หมดแล้ว สำหรับผมถือว่าหมดเด้ครับ ส่ำนี้ เหลือบ่หลาย ปอกมันไปไสวะ เอาซ้ายเราไป ถอยมันเข้ามาลึกโพด เอามันมาไว้หยังในป่า ไถแดงได้วะ ปานห่านหมอลำนะ ปอกเสียครับ ปอกสวมเพลาโรตารี่ เอาออกแล้วก็บ่เก็บไว้คือเก่า เดี๋ยวมันก็เสีย หรือเอาไว้ในรถบ่ ในรถก็บ่เห็นเลย ปอกเสียครับ เจ้า C7 ของเรา นอนนาครับ ช่วงนี้ แล้วแต่สภาพหน้างาน มื้อนั้นก็เอามันลากขี้ฝุ่นครับ หางเทรลเลอร์จักอยู่ไส ฝนตกครับ นี่ก็บักเผิงครับ บักเผิงกับแม่มัน อันนี้แม่ จ่อยหมดแล้ว อันนี้ก็ลูกบักเผิง ชื่อเผิง ผมตั้งชื่อให้มันบักเผิง มันเกิดมื้อเขาแห่ต้นปราสาทผึ้งออก ไปมื้อออกพรรษาพอดี ผมเลยเอิ้นมันบักเผิง ทางนู้นก็จะเป็นบักหลอย ควาย บักหลอย ผมปลูกหญ้ามันหลอยกินหญ้าผมหลาย ผมเลยเอิ้นมันบักหลอย อันนั้นก็อีแม่เฒ่า ไสล่ะ บักไอ้ อยู่ไสล่ะบักไอ้ ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ฮ้างแล้วครับ ฝนตกครับทางนี้ ฝนตก นี่ก็ ตะกี้ก็เอามันล่ะครับ เจ้าจักรเพชร นี่นะครับ จักรเพชรมอเตอร์ ET 95 ครับ ฟิตเครื่องแล้วเทื่อนึง อ้อ อยู่นี่เหรอ หางเทเลอร์อยู่นี่ครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้พ่อเพิ่นจะเฮ็ดบ้านเฮ็ดหม่องอยู่ เฮ็ดห้องน้อย ยังบ่ทันได้เฮ็ด คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละครับ มืดแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทางช่องยูทูบแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆ ไปนะครับ ขอสวัสดีครับ